อ้าวพี่น้องเออวันนี้พาผู้สาวมากินอเมซอน
สวัสดีจ้า
<laughs> ไปหอมเมา พี่น้อง ขนมกับ อยู่ลาวเนี่ยมันมันแพงครับได้พี่น้องนะบ่ได้คือจังอยู่ไทยเลยพี่น้อง ตอนนี้คอยมาซื้อให้น้องม่นกันเพิ่นเอาอัน ราคาสามสิบแปดพัน ชาเขียวปันหวานมัน เอาพี่น้อง วันนี้ให้ลูกสาวสิกินเนี้ยอันนี้ของแม่มน แม่มนเลยสั่งข้าวหอมอยากขนมไม่ยัง อันนี้มาม่าได้ทางนี้ <laughs> ต้องไปเบิ่งทางขนมละเนาะเออ ขนมมีทางไหนขนมหน่อยเอา เอาอันใดอันนี้บ่ เอาเอาไปเพื่อน
นะ
อันอีอันน้องสมน้ำแน่มันกินเนียงน้องสมนะ เออไปอันนี้ไป ตัวน้องมาหน้าเบลออริโอนี่มีบ่วะนะพอมึงก่อน
อะไรเนี่ยกะ
ไป ไปมาลูกมามา เออ
เออละ
เอาหอมกินขนมเจ้านะ
เออ
เอากินกับน้องคนละถุงไปเลยเอา จากกระจกกินน้ำน้องสวัสดีครับ เอา
เสียงดัง
เออสร้างดอกลุงรักไอ้ของเราไป ซื้อเขาเปียกมาให้สิกินบ่พี่น้อง ต่างนั่งเล่นเนี้ยมาแรง ผ้าเขาหอมไป ไปซื้อยังกับข้าวหวาน
ชื่อ ชาเขียวปั่น
ชาเขียวปันไม่แม่ขั้วม่วนก็เลยซื้อเขาเปียกไม่น้องมาหน้าน้ำพี่น้องเอาลูกละ
เออรักของ
เออแล้วเรียนกับทางเราเราก็เฮ็ดของเราไป อืม
มาก
เนี่ยมานั่งน้ำนองก็ได้ลูกละเออนั่งนี่เออ คลิปนี้เหลี่ยมเด็กน้อยเด้อพี่น้อง อืม
เด็กน้อยเป็นหวัด
เออเด็กน้อยก็เป็นวัด หอมเจ้ากินเด้อนี่ลูกหลานนี่คันมาหน้าบ่กินนี่ <laughs> เสียดาย ซื้อไม้กันที่กินกินในไข่บ่พี่น้องเลย เดี๋ยว ตอนนี้ป้อนเด้อพี่น้องขอโทษ ถ้าบ่ให้เล่นบ่นั่งเนาะหอมเนาะอืม ครับ เอา เอานะ
อาปาก
เอาไป เอา
อืม อืม
จับเอาด้วย เออ <laughs> เออร้อนร้อนร้อน
เดินเดิน
เออมันร้อนนะลูกนะ ผมกินด้วยลูกนะกินแล้วเสื้อไอ้เจ้าอันน่ะ
เอ้าไม่ถึงยกก่อนเอ้า
โอ้โอ้ พอเสื้อไอ้เจ้าละขนมกินรส เออ
อืม
ดีดีเลยพี่น้องมาเล่นน้ำนองได้ย้อน ลูกแม่เซียว แม่เพื่อนไปเซียวก็แม่มุ่นนะลูกอ่ะ
แม่
เออ
แม่ห้าอยู่ไทย
เป่าเป่า นั่นนั่นโอ้นั่นนั่นนั่น <laughs> บอกแล้ว <laughs> วันนี้พอเป่าก่อนพอเป่าก่อน อืม เออเออหยิบกินเลย เออกินเลยลูก
อืม
เอา <laughs> เดี๋ยวเราพอเป่าให้ยังวะ เออบ่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวบ่เฮ็ดไหน
มันมืดแล้วนี่มืดได้แล้ว
เออ
น่ะ เปิดบ่ได้
กินอยู่พี่น้องอยากอยู่
แบบดับแล้วเหรอ
เบิดแบดแล้ว
<laughs> มันเหลือมันจะดีเลยนี่มันดับเลย มันน่ามัน
ขอโทษนะพี่น้องเด้อ ลูกน้อยเฮ็ดจังไดพี่น้อง <laughs> ลูก
ถ้าบ่ป้อนก็ว่าจะกิน
ลูกสาวเออบ่ป้อนกันนั่น กินลูก
สาวสองคน
มันอยากฮ้อน
คือบอกเอาจานมาเติมกัน
อืม อันพอใช้งานนี้ล่ะคนงามเด้อลูกหลานเด้ออาจารย์มาเด้อ เออ มันร้อนนะลูกมันร้อนมันร้อน ร้อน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 พ่อบอกร้อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มันมันมันเกินเลยมันเป็นหัว
เออมันปีนี่เอา
อืม
หอมกินวัวหอมลูกละตากินเลยแล้วแล้วก็บ่ซ่อนมากิน
อืม กินก่อนเลย
เออนั่นแน่นอนกินว่าเจ้าจัดการเด้อ พอจะซื้อไอ้ถุงไม้ก็ว่าเอาเลยพี่น้อง มันร้อนมันร้อน มันร้อนยังไงเนาะ
คือท้องเดียวกับพ่อแหละ
เออพอจะซื้อถุงซองไงว่าเอา อืม
กินท้องเดียวยังบ่หมดแหละ
อืม
ไม่ใช่เอาสองถุงเลย
เออ เอาไปน้ำหอมน้ำ
นี่กิโล
<laughs> พอกันกินว่าเป็นเนี่ยซื้อไม้พระเจ้ากันนะที่แรกพอไอ้ซื้อสองถุงคนบ่เอาเลย
เฮา
มันจักคว่ำ
เฮาบ่เนี่ย เฮาบ่ยาก
เออคนง่ายๆ
อืม กินยังก็กินบ่เลือก
เออ
เจ็บเป็นเรียน
แบตหมดแล้วลูกแบตหมดแล้ว
ลิ้นไม่ได้
เออเล่นบ่ได้
ภาษาภาษาอยู่ห้องอ่ะเนาะ
เออเดี๋ยวไปตัดที่ห้อง
เป็นลมเลย
อืม
ขนมมันนี่กับบัก
เอา หยิบกิน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นไปเสริมสวย
อืม
เขาว่าสิถ่ายบัดนี้ข้อยก็เลย เออเขาลืมถ่ายตอนมันเสริมสวยเนาะลูกหลานเนาะ แม่ม่นมันไปเสริมสวย ข้อยก็ลืมถ่ายตอนขอนชาเขียวไปให้นะ ข้อยก็เลยเลี้ยงพี่น้องต้องเข้าใจด้วยว่าน้องเขาเป็นเด็ก พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ มาหน้าเขาก็เริ่มพัฒนาดีขึ้นแน่
ผมเริ่มยาวแล้ว
แม่นเขาก็เขาก็บ่ปกติคือเด็กน้อยธรรมดาปานใด ต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ
พูดไทย เพิ่นเว้าไทย
เอาลูก อืม
เพิ่นเว้านำเรามีแต่เว้าไทย
เออมีแต่เว้าไทยเด้ <laughs> เว้านำเจ้าอยู่บ่ล่ะ
โดย
เออ
เอื้อ
โดยนี่ก็คือจ้าเลยพี่น้อง
เอื้อก็เว้าเอื้อก็เว้าอันนั้นภาษาภาษาลาวได้หน่อยหนึ่ง
เออ หอมนี่หูกินเราเลิกขนมเจ้าน่ะเออบ่มีไผกินพอกันกินบ่เป็นขนมแบบเขาเอิ้นขนมอิหยังลูกหลานเอามาอ้างพี่น้องดูขนมอิหยังสองถุงพอซื้อให้น่ะ
นี
สี่สี่สิบสี่พันบ่ได้พี่น้องเนาะหอมเนาะเออ
่ อันนี้ของมานา
ใช่
อันนี้รถ
อืม
ภูเขา
ลุงเบิ้นเล่าเลื่อยไม้เล่า
สาวลาว
เออ
เลมอนว่า
ลุงข่อยก็เลื่อยไม้เออ งานเล่าเวียกเล่าเสียงดังแน่ก็ขอโทษเนาะหอมเนาะเออ ลูกชิ้นว่ากินบ่ลูกชิ้น
หมักเผ็ดเนาะ
เออ
มันมีย่างเลยนะ
อืม เออเอาจับเอาลองจับกินโชว์ดูเอาจับเอาดู
อืม
เออ
อืมจับไป
เออลองจับเอาดูโชว์พี่เอาเอาจับเอาเออเป็นว่าไอ้หอมเฮ็ดให้เบิ่งน่ะเออเอาจับกินเอา
อืม จับดี
เออแล้วความจานลงนี่
ๆแล้ว
เมื่อเมื่ออยากเก่งกินมาม่านี่เก่งขนาดนี้หอม
อืมยุบ
ยุบเลยแต่มื้อนี้เพิ่นอยากอยากอยากอันนี้หมดแบตไปอยากศูนย์แน่นะ
<laughs>
กินเออดูกินเลยกินอย่าเล่นกินเออเออโหเก่งมาก
อะไร
เป็นยังไงบ้างเนี่ยเออเอา
มลปะจับกิน
เออเอาว่างว่างกันเออเอาเอาเจ้าหน่อยเอากินไปก็อันนี้ไว้ที่หอมมันเนาะ
ใครจะอ้างอยู่
อย่าให้นางหอมกินใช่ได้
กินลูก
อืมลูกสาวอืมกินว่าเอาอืม
อะไรอืม
อ่ากินเป็นไม่ได้พี่น้องแต่ว่าแล้วแต่อารมณ์
อืม
หอมเนาะ
อร่อยไหมอร่อยนี่
วัดวัดวัดเดี๋ยวบอกเบิ่งกล้องก่อนเดินอยู่บ่
อืม
เออกินลูกกินแม่ลูกกินนะบ่กินบ่ลูกกิน
คลิปนี้ก็อยู่สามคน
เออ กินกินนี่แมวสามคนเลยล่ะ
อืม
ก็ได้เพื่อนนี่แหละเป็นหมู่พี่น้องได้นางหอมนี่แหละจำลูกสาวอีกคนหนึ่งลูกแม่เซี่ยวเพิ่น เอากิน กินบ่เนี่ย เอา กินเอาไว้เยี่ยกินได้เนี่ยพ่อ
กินโละมันถึงตอกกัน
เอากิน เออเสียดายพ่อก็บ่กินเขากินบ่เป็นพี่น้องแบบนี้
ขนมกินมันมีกระดอง
อันนี้เขาเอิ้นข้าวเปียกเนาะหอมเนาะ
เปลือกเสียง
ข้าวเปียกเส้น
อะไร
พอยัง โอ้กินหลายแต่
หลายคนแล้วให้มันเลอะ
อืม
หอยห้องไม่อยากปานนั้นแค่ขนมเลยขนม
แต่พอเนี่ยจะเอากินลูกชิ้นน้องบ่กินกันพวกลูกชิ้นพวกเนื้อได้ละกินก็ได้ เออ โอ้ โอ้ยเนาะ <laughs> เสียดาย
ค่ะ
อืม
น่าได้อาบน้ำใหม่เลย
เออเดี๋ยวจัดการ
เบิ่งเอาเสือเสร็จเลย
เลอะไปเลยเดี๋ยวเจ้านายจัดการใหม่
อาบน้ำใหม่
อืม อืม
ข้อยก็สิอาบน้ำคือกัน
เออ อาก็หอมก็ได้หอมอาบพี่วันได้ลูกล่ะ อืมเนี่ยได้ย้อนแล้วเนี่ยเอออาบอยู่นี่เลย
อาบอยู่นี่อะ
ล้างขี้ไงน้องเอา กิน
มันน้ำคนแปลกๆแหละ
อืม อืม แม่งบัดถอดส่งถอดเสียวล้นจากด้วยลูกล่ะ
อ้าว
<laughs>
แก่ใจเบิ่ง
เอา อิ่มยัง ไอ้พอซีมมันเนี่ยมันเสียบจังเหมือนบ่ เออ
ไม่ใช่ อ่าเฮียเลย
แซ่บอีหลีเลยลูกล่ะน้ำน้ำเป็นแบบบ่ได้ปรุงเลยเด้
อ้าว เขาซื้อมาเฮ็ดเองก็ได้
อืมมันน้ำงัวน้ำต้มน้ำงัวไหมพี่น้อง อืม เอาโอเคพี่น้อง กับประมาณนี้นะพี่น้องขอโทษได้บ่สุภาพเนาะหอมเนาะครับ
บ๊ายบาย